สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ ทีมงานเฮามาพร้อมทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้า ก็ได้พักแรมอยู่นี่ สองคืนแล้วครับพี่น้อง สองคืนสองคืน คืนนี้ เป็นคืนที่สี่ เปิดทำการแสดงกันครับพอเลย รถเวทีเครื่องเสียงดนตรีมาพร้อมเพียบหมดแล้วครับ รวมแล้วก็ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เก้าคันสิบเอ็ดคันครับพี่น้องครับ ตั้งแต่รถคอนวอยเวทีเครื่องเสียงสิบเอ็ดคัน แล้วก็รถบัสห้าคันนำกัน คนจอดอยู่ด้านหลังพี่น้องโอ้เดี๋ยวตั้งเวทีจากพุ่นละ มาทางพี่นะครับ ชาร์จแบตเต็มอิ่มแล้วครับพี่น้องครับสองคืนเต็มเต็ม <coughs> สองมือสองคืนเต็มๆครับพี่น้องครับ สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ใกล้ๆก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อมันเรียนอยู่วัด กุดลาดเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับพี่น้องครับ อากาศหนาวแล้วพี่น้องลมว่อยๆแล้ว ลมเบิดคืนนี่ครับพี่น้องครับนี่ ทางอุบลนี่หนาวแล้วครับลมมาแล้ว ลมหนาวมาส่งแล้ว บ่ต้องห่วงว่าสิมีพายุครับพี่น้องครับบ่มี ลมหนาวโชยพัดยอดไผ่แล้วนะครับ เดินหม่องที่สิตั้งเวทีก็บ่กว้างเท่าใดครับพี่น้อง บ่กว้างเท่าใดบ่กว้างเท่าใด นี่เลยครับ ก็นี่ ก็มีจังสี่ไปจังสี่ครับพี่น้อง บ่กว้างเท่าใดครับ รถบัสเฮาจอดอยู่นี่เบิดพี่น้องห้าคัน เวทีให้มันตั้งได้ก็สิตั้งไปทางพี่ครับพี่น้อง กำลังแซ่เว่หม้องอยู่พี่น้อง <laughs> ยังรออะไรรถบัสตินี่
ยกกระเสาเปลี่ยนแหนบเปลี่ยนแหนบ
ติ บ้านสิไปเฮ็ดอะไรรถบัสติสิดอก <laughs> มันก็สิบ่ได้กันสิเดะ
สนใจไม่เฮ็ดเฮ็ดไม่เฮ็ดมือจังซี่เลยอ๋อ
<laughs> ฮ้อนแดดพี่น้องแดดกล้าเริ่มกล้าแล้วครับ หลังจากนั้นมันแดดเริ่มกล้า เดี๋ยวผมท้องฟ้าโปร่งพี่น้องบ่มีขี้ฟ้าบ่มีอิหยังเลย บ่ต้องห่วงว่าเออ บ่ต้องห่วงว่าพายุสิเข้าพี่น้อง บ่มีครับ
มากินข้าวมามา
นี่เอากินเส้นแซ่บได้หยังกินอู้ย
เผ็ด
เจ้าของเป็นแซ่บกินแล้วบ่
อืม
แม่หนุ่ยฝันว่าไงก่อน
มีผู้เฒ่าผู้ชาย
แต่งตัวแบบใด
บ่เห็นโตเพิ่นเพราะว่าเพิ่นยืนส่อง
โอ้ยืนซอง
เห็นแต่หน้าเพิ่นมีเลือด แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เป็นตาย้านเด้
อืม
เหมือนมาถามว่าเอาเอาบ่เลขเพิ่นน่ะ
หน้าหน้ามีเลือดหรือหน้าทาแดงๆซื่อ
บัดนี้เอา ก็เป็นแดงๆอะนะคือเลือดน่ะ
อื ม
บัดนี้เอากระติกน้ำกับเขียง
อืม
ผ้าที่เราแอ้มหอแอ้มแอ้มเต็นท์น่ะนะ
อืม
เอากั้นท้ายรถนี่ก็เอากระติกทับกับเขียง ลมวืบมาบัดเดียว
อืม
น้ำก็เต็มกระติกเขียงก็บักหนัก
อืม
ลมอิหยังคือสิอันนี้ได้เจ้าว่า
เด้
คว่ำเบิดผ้าปลิวออกกระติกคว่ำเขียงกระเด็นออก
กะติขวมนั่นบ่ ในความฝันหรือว่าจั่งใด
ของจริงเนี่ยได้ลุกมาเก็บออก
ของจริง อืม
บัดนี้ ก่อนก่อนลมสิมาน่ะฝันว่าเพิ่นมาเมินตามาเห็นเพิ่นยืนอยู่ เอาบ่เลขเพิ่นว่า
เออ
เอาบ่เลขบ่ทันได้เว้าลมวืบมาบัดนี้
เออ
กระติกน้ำกับเขียงกระเด็นกระดอนออกจากผ้าเขียวก็เลยหูเมีย
โอ้คล้ายๆจริงเลยตัวนี้
เลยบ่ทันได้ซ้ำ อืมลมมาก่อนลมมาพัดนี่ก่อนก็นึกเลยว่าลมพ่อลมแม่ค่อยแรงค่ะจนจนว่าของล้มของขวมหั่นน่ะ
เออ
เขียงก็ไปพอเขียงกระติกก็ไปพอกระติกเลยบ่ได้ซ้ำ
<chuckles> อืม เลยบ่ได้ซ้ำ
แม่น
โอ้ยเสียดายเลยเนาะ
เรามายืนอยู่นี่ ถาดหยัง
เรามายืนอยู่ท้ายรถนั่นบ่
แม่นแล้วยืดจั่งซี้
อืม
ผู้เฒ่าประมาณห้าสิบนั่นล่ะ เอาบ่เลขเพิ่นว่า
อืม
บ่ทันได้ปากน่ะลมแรงบัดนี้
อืม
เลยรู้เมียน่ะลมแรงเพราะว่าอันกระติกมันคว่ำกับเขียงมัน เขียงมันก็ล้มเขียงเขียงก็เอาทับไว้จั่งซี้บัดนี้เขียงมันปี้นเนาะมันถูกพื้นรถก็ดัง
อืม
ก็เลยรู้เมียก่อน
ลมอยู่นี่มันกะด้อกะเดี้ย
อืมก็คิดว่าเอ้าถ้าลมพัดหน้ามันสิออกอยู่บ่กระติกน้ำนี่เจ้าจับเบิ่ง
ก็บ่แหล้วเนาะ
หนักปานใด
โอ้กระติกน้ำหนักตัวนี้โอ้ยบ่พอสิล้มนี่กระติกน้ำหนักปานนี้
ก็เขียงอีกอันหนึ่ง อืม ขนาดกินไปแล้วเดะนี่
เด้
บัดนี้ทั้งเขียงอีกอันหนึ่งเด้
อืม
เสียงเนาะเสียงเขียงกับ คุงลุงใส่พื้นอันนี้ก็ล้ม เอา พอเราว่าเอาบ่เลขน่ะล้มก็มา
อืม
ของหมู่นี้ขวม
กะติกก็ล่มเลยกะติกขนาดใส่น้ำเต็ม
ก็ แม่นแล้วก็เขียงพร้อม
อ๋อ
ทับผ้า ผ้าปลิวเวินๆเลยเจ้าว่า
อืม
พวกนี้ล้มเด้
ติ
เขียงก็ออกจากอันเขียงก็ออกจากผ้า
โอ้ต้องมันรถ
กระติกก็ล้ม
มันต้องมันเลขทะเบียนรถคันนี้แน่นอน
หือ จัก
ฮะไปเบิ่งทะเบียนรถคันนี้ก่อน
ฮอดบ่ทันได้เว้าหยังนำเลาซ้ำ
เออ
เลยหูเมียเพราะว่าของพวกนี้มันล้ม
เออเนี่ยแล้วบ่งบอกแล้วว่าต้องทะเบียนรถคันนี้ โอ้เนี่ย ทะเบียนรถคันนี้พี่น้อง ทะเบียนรถแปดแปดหกห้าพี่น้อง มีรุ่นมีรุ่นแปดแปดหกห้าพี่น้องครับ
พวกไปเอามาขึ้นในตัวใดหั่น
แปดแปดหกห้า ทะเบียนรถคันนี้มีรุ่นครับ ถามพ่อใหญ่แหลมเปียง
ไปเอามาขึ้นในตัวใดหั่น กินแล้วบ่กินแมว
เนี่ยแนวมันคนมันเบิ่งบ่คือกันเนาะห่าลางคนก็ว่าเออดวงไผดวงมันของมัน
อ้าวดวงไผดวงมันดอกของหมู่นี่ อืม ตาไผตามัน
อิหยังก็พอ
สามสองห้ากับสามสองเก้า
เออนี่พอได้สามสองห้ากับสามสองเก้า ผมพอ
กับเก้ามันเป็นร่างเลี่ยนมันมันเป็นคือเก้าคือห้า
ผมเห็นจุดละสี่ตัวพุ่นนี่พอ ผมเห็นจุดละสี่ตัวห้าตัวไหม
แม่งล่ะ
เลขนั่นแหละ
ได้ตัวใด
จุดหนึ่งสิมีจุดหนึ่งสิมีหนึ่งสองเจ็ดห้าเจ็ด อีกจุดหนึ่งสิมีสี่สองหนึ่งสาม สี่สองหนึ่งห้า ที่เบิ่งเมื่อคืน
อยู่หม้อใต้รถ กินแล้วบ่กินแม่
กินแล้วครับกินแล้ว
อิหยัง อิหยัง
แต่แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นเมื่อคืนก็เห็นสามเจ็ดก็มีเห็นแปดห้าก็มี สองเจ็ดห้าคือกันก็มี อ้าวสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องนี่มาตาม ความฝันนะครับความฝันของเมื่อคืนแม่นุ่ยฝันอยู่ แต่หางบ่ได้เลขอาจสิบ่งบอกถึงทะเบียนรถคันนี้เป็นทะเบียนรถคันนี้ก็แปดแปดหกห้าพี่น้องครับ เอาเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ